สวัสดีครับผมคัดเขตบุญนาคผู้อำนวยการและผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนครับกบข.ได้มีการปรับสัดส่วนการลงทุนสำหรับแผนสมดุลตามอายุโดยมีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นในทุกๆช่วงอายุของสมาชิกเพื่อสร้างผลตอบแทนระยะยาวให้กับสมาชิกตั้งแต่อายุน้อยนะครับ ซึ่งได้เปิดให้สมาชิกที่สนใจสามารถเลือกแผนสมดุลตามอายุตามสัดส่วนใหม่ได้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่มีการเลือกแผนสมดุลตามอายุก่อนหน้านี้จะยังคงลงทุนในสัดส่วนเดิมอยู่จนกระทั่งสมาชิกแจ้งเปลี่ยนแผนการลงทุนใหม่นะครับสาเหตุที่กบข.มีการปรับสัดส่วนการลงทุนสำหรับแผนสมดุลตามอายุใหม่นี้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาโครงสร้างเศรษฐกิจและการลงทุนมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งกระทบต่อผลตอบแทนคาดการณ์โดยรวมของแต่ละแผนรวมทั้งแผนสมดุลตามอายุด้วยในการทบทวนครั้งนี้นะครับกบข.ได้มีการจัดจ้างบริษัท Amundi Singapore Limited ซึ่งเป็นกองทุนอันดับหนึ่งของยุโรปแล้วก็มีประสบการณ์ในการจัดทำแผนสมดุลตามอายุให้กับกองทุนบำนาญทั่วโลกนะครับรวมทั้งได้ร่วมมือกับทาง OECD ในการปรับสัดส่วนการลงทุนสำหรับแผนสมดุลตามอายุด้วยซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้นะครับเห็นตรงกันว่าแผนสมดุลตามอายุควรจะมีการปรับสัดส่วนการลงทุนเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในระยะยาวที่มากขึ้นครับ แผนสมดุลตามอายุตามสัดส่วนใหม่ยังคงเป็นการปรับสัดส่วนตามระดับความเสี่ยงและผลตอบแทนโดยอัตโนมัติสอดคล้องตามอายุของสมาชิกนะครับโดยสมาชิกที่มีอายุน้อยเงินของท่านจะถูกจัดสรรไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่าความเสี่ยงต่ำเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะสร้างผลประโยชน์จากการลงทุนในระยะยาวจากนั้นในช่วง 9 ปีก่อนครบกำหนดเกษียณอายุราชการสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงสูงก็จะถูกปรับลดลง 6% ต่อปีโดยไปเพิ่มสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเพื่อลดความเสี่ยงและเน้นรักษาเงินต้นนะครับ ตัวอย่างกรณีสมาชิกที่ครบกำหนดเกษียณอายุราชการเมื่ออายุ 60 ปีนะครับหากท่านเลือกแผนสมดุลตามอายุตามสัดส่วนใหม่เงินของท่านจะถูกลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงนะครับกลุ่มหุ้น 75% สินทรัพย์เสี่ยงต่ำหรือกลุ่มตราสารหนี้ 14% และที่เหลืออีก 11% ก็จะลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆครับจากนั้นในแต่ละปีตั้งแต่อายุมากกว่า 51 ปีเป็นต้นไปเงินของท่านจะทยอยลดความเสี่ยงในการลงทุนโดยทยอยลดสัดส่วนของหุ้นปีละ 6% ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำกว่าได้แก่ตราสารหนี้โดยในปีสุดท้ายสัดส่วนการลงทุนจะลงทุนในหุ้นเพียง 20% และลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำได้แก่ตราสารหนี้ 68% และที่เหลืออีก 12% จะลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆครับ สำหรับ 3 กลุ่มสินทรัพย์ในแผนสมดุลตามอายุนะครับก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันอย่างเช่นตราสารหนี้เองซึ่งจัดเป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำนะครับก็จะมีบทบาทในการเน้นรักษาเงินต้นโดยที่กบข.เองก็มีการลงทุนในตราสารหนี้ทั้งภาครัฐและก็เอกชน ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ต่อมานะครับในกลุ่มสินทรัพย์อื่นๆ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยกระจายความเสี่ยง และรองรับเหตุการณ์อย่างเช่นเงินเฟ้อสูงๆ ซึ่งในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆนี้กบข.นะครับมีการลงทุนในหลายสินทรัพย์ด้วยกัน อย่างเช่น อสังหาริมทรัพย์ไทย อสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศ สินค้าโภคภัณฑ์ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับเป็นต้น และกลุ่มหุ้นซึ่งมีบทบาทในการเพิ่มโอกาสสร้างผลประโยชน์จากการลงทุนระยะยาวนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มหุ้นมีการขยายตัวหรือการเติบโตที่สูงนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงไปด้วย ซึ่งกบข.เองมีการลงทุนในหุ้นที่มีศักยภาพนะครับในตลาดทั่วโลกด้วยนะครับ แผนสมดุลตามอายุสัดส่วนใหม่นะครับยังคงมีระดับความเสี่ยง หรือความผันผวนของอัตราผลตอบแทนอยู่ปานกลางค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเราปรับสัดส่วนของหุ้นเพิ่มขึ้นในทุกช่วงอายุเองนะครับ แต่ว่าเรายังคงลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์เช่นเดิมครับสำหรับปัจจัยความเสี่ยงของแผนสมดุลตามอายุสัดส่วนใหม่นะครับก็มีความหลากหลายด้วยกัน เนื่องจากว่าเรามีการลงทุนใน 3 กลุ่มสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะมาจากความผันผวนของราคาตราสาร การเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยน อัตราเงินเฟ้อ หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่เกิดจากการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ออกตราสารเองนะครับรวมทั้งความเสี่ยงจากการที่สมาชิกเปลี่ยนแผนอย่างกระทันหันก่อให้เกิดผลขาดทุน เพราะว่ากังวลกับเหตุการณ์ที่ส่งผลเชิงลบเพียงชั่วคราวนะครับ แผนสมดุลตามอายุสัดส่วนใหม่ จึงเหมาะกับสมาชิกที่เข้าใจหลักการลงทุนสมดุลตามอายุ หรือสมาชิกที่มีระยะเวลาออมนาน อย่างน้อย 15 ปี หรือสมาชิกที่ไม่มีเวลาติดตามภาวะตลาด เพื่อที่จะจัดสรรการลงทุนด้วยตัวเอง หรือสมาชิกที่ไม่มีความรู้หรือความเข้าใจเพียงพอที่จะวางแผนการลงทุนเองนะครับสำหรับสมาชิกที่สนใจและได้ทำการศึกษาในรายละเอียดของแผนการลงทุนแล้ว ท่านสามารถจะเลือกแผนสมดุลตามอายุสัดส่วนใหม่ได้ในทุกช่องทาง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับแผนสมดุลตามอายุสัดส่วนเดิมไม่สามารถเลือกได้แล้วนะครับ แต่สมาชิกที่เคยเลือกแผนสมดุลตามอายุสัดส่วนเดิมไว้ ก็จะมีการลงทุนตามสัดส่วนเดิมอย่างต่อเนื่องต่อไป จนกว่าสมาชิกจะมีการแจ้งเปลี่ยนแผนการลงทุนใหม่ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ก่อนตัดสินใจเปลี่ยนแผนการลงทุน แนะนำว่าให้ท่านสมาชิกทำแบบประเมินความเสี่ยงการลงทุนที่ตนเองยอมรับได้ ซึ่งจะมีคำแนะนำว่าระดับความเสี่ยงของท่านเหมาะสมกับการเลือกแผนการลงทุนใดบ้าง โดยท่านสมาชิกควรจะเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้นะครับ สวัสดีครับ